ครับขบวนรถ Kiha หนึ่งแปดสามนะครับ วันนี้ กำลังออกศรีราชามุ่งหน้าไปลงรถจาก มักกะสันนะครับทำการเก็บต่อไป บรรยากาศร้อนมากเลยครับวันนี้โอ้โห ไม่ไหวเลยครับเจ้าของช่อง ปลื้มจิ Bang Lamung มาแล้วครับ Kiha หนึ่งแปดสาม กำลังจะผ่านจุดตัดกมหนึ่งสามศูนย์นะครับ วันนี้ก็มีช่อง พี่แม็กมาถ่ายด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตติดตัวพี่แม็กด้วยนะครับ เผื่อเจ้าของช่องจะไม่เห็นนะ ไปแล้วครับ Kiha หนึ่งแปดสามขบวนหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองนะครับ กลับมักกะสันไปแล้วนะครับวันนี้ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ Kiha หนึ่งแปดสามเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีอีกครับสี่คัน ขอบคุณครับ